ตุ่มๆใหญ่ขึ้นอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาดูปลาฝนตกนะ วันนี้มัน
ฝนก็ตกด้วย
ใช่
ไปขี่เรือไหม ไปขี่เรือเล่นไหม ไปนั่งเรือก่อนไป
จมนะ
ฮะ
จมตาย
จมหมดแล้วมันน้ำตื้นแล้ว มันไม่มีน้ำ
น้ำตื้นเลยเหรอ
น้ำมันตื้น
พ่อต้นก่อนน่ะน้ำมันจะท่วมตรงนี้พ่อ
ท่วมสะพานครับ
เนี่ยน้ำจะประมาณเท่านู้น
อืม น้ำ น้ำใต้สะพาน
ครั้งนี้มันซัดแล้ว
ครั้งนี้น้ำไม่มีแล้ว
แล้วมัน น้ำมันแห้ง
อ่ะ ขึ้นได้ ขึ้นไปเลย
น้ำแบบมันแห้งมาก
ขึ้นไปเลย เออ นั่นแหละ
ขึ้นอย่างไร
นั่นแหละ
หนูไม่เคยขี่เรือนะ
ไต่ไปเลย เดินไต่ไปเลย เดินดีๆ ดูทางด้วย
มันมีปลา มันจะหักไหมอ่ะ
มาลำนี้ก็ได้ มาลำนี้
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นลำนี้ ลำเรือน้อยวอยวน
พ่ออยากไปลำนั้นอ่ะ
ลำไหนก็มา ลงมา ลงมาขึ้นไหม
ลงมาไม่ได้
เดินขึ้นมาตี เดินแล้วก็เดินลง
เอาอันไหนอ่ะ
เอาเรียกเอานี้ จะนั่งลำไหนก็นั่งตัว
หนูเอาอันนี้ดีกว่า
เออ
เอา
เรามีเรือเยอะ ไม่เป็นไรหรอกลูก <laughs> ลาสีแดงอยู่
มีป้ามีป้า
ลำเรือน้อยลอยบน
เฮ้ยว่ามันขยับ
ถึงเธอฉันช่วยเลย
พ่อแล้วขยับพ่อเรา พ่อระวังนะเดี๋ยวหนูโยนก้อนหินไปนะพ่อ
มีน้องมีปลานี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ
พ่อหนูโยนก้อนหินไปได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยพ่อมีปลาตาย
ปลาตาย
ปลาตาย
ปลาคือตาย มันไปแล้วมันบ่ได้ตาย
มันคืออะไร
เอาเถอะนะ นกก่อนนะ
ยัง
นก
ลูกตายบอก
นกตาย
หมายถึงที่มันยาวๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม ไม้ อันยาวๆนะไม้
ถ้าหนูโยนก้อนหินไปมันมีตัวอะไรไหม พ่อน้ำตื้นจริงเหรอ
น้ำตื้น
ถ้าหนูโยนก้อนหินตรงตรงนั้นล่ะ
น้ำตื้นมันจะเลิกแต่เป็นขี้ตม มันจะดูดขี้ตมดูดลงไป
มันจะดูดไป
ขี้โคลนดูด เออ มันเป็นขี้โคลนดูด
เฮ้ยพ่อปลาเลย
ฮะ
ใกล้ๆบ่อนอ่ะ
แมนวะกสิปลา
อย่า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  หนูลงเด้อ เดี๋ยวหนูตาย
<laughs> ไม่สนุกเหรอ ไม่สนุกเหรอ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ
ก้อนหิน
ใบบัวด้วย มีใบบัวด้วย ใบบัวสวยงาม
หนูโยนก้อนหินเอง
มีทั้งบัวตูมบัวบาน
พ่อหนูโยนก้อนหินเองพ่อ
อืม
หนูโยนก้อนหินใส่ตรงนั้น
นึกว่าปลา นึกว่าพญานาคมา
ป้าก้อนหินหนูโยน
เสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ
อันนี้อยู่แถวอำเภอ อยู่บ้านคอนสายตำบลคอนสายอำเภอหนองหานจังหวัด
อีกแล้วอีกแล้ว
อุดรธานี
อีกแล้ว
นี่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 
ว่าทานียาทุกคน
ฮะ
ว่าทานีบ่อยมากเลยพ่อ
อุดรธานี
หนูอยากเอาก้อน
ไปที่ถ่ายเครื่องบินก่อน
เดี๋ยวผมจะไปคนละ
เครื่องบินมาครับเครื่องบินมาสำรวจ โอ้ไม่เห็นเรือไม่เห็นลำมันเลยครับ เอาลูกมาได้เหรออย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไม่เห็นเลยเพราะว่ามีแต่เมฆฝนกำลังโปรยๆวันนี้บรรยากาศฝนตกดีครับบรรยากาศดีมาก
มันอยู่ฝั่งนู้น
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 ลูกเห็นได้ไง
นั่นไง
มองไม่เห็นเลยครับ
นู่นนู่นนู่น น่ะตรงตรงกลางอ่ะมันเลี้ยวไปนู่น
ลูกคิดตัว ได้ยินแต่เสียงครับมองไม่เห็นหรอ
หนูเห็น
อันนี้บรรยากาศตาม
นั่นไงนั่นไง
โอ้นั่นเดะโอ้นั่นไงเจอละ โอ้ครับ
หนูไม่ได้คิดตัว
โอ้มันบินได้ไกลมากเลยนะ
บริครับเตอร์บริครับเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว
พ่อทำไมมันมัน
นี่เราก็มาดู
มันมีแต่มันมีแต่เฮลิคอปเตอร์ทำไมมันไม่มีเครื่องบินวะเนี่ย
คลองครับ คลองคอนสายครับคลองคอนสาย คลองน้ำ
พ่อหนูจะลื่น
เดินดีๆครับเดินดีๆ
พักพ่อหนูแล้วก็
ตอนนี้กำลังจอดเรือทิ้งไว้หมด ไม่มีน้ำครับน้ำหมดแล้ว
เฮ้ยพ่อไล่ตุ่มอ่ะ ไหนพ่อขอไปหาพ่อหน่อย
ไม่ต้องมา
มันมันอาจจะมีอะไร
ตาว่าพ่อจะไปได้ไหม
ไม่รู้
โอ้ย เอา ป่าบวน โอ้ กระจอกกระจอกเอ้ยกระจอกเท ปะ
ดูดูของหนูนี่
เรียบร้อยโอ้โห ปะฝนใหญ่ละ
ไป
กลับบ้านได้ขอบคุณครับสวัสดีครับติดตามรับชมรับฟังช่องเกษตรกรน้อยด้วยธรรมะ Thailand สวัสดีครับ อ่ะ
เดี๋ยวขอขอไปขอลองหน่อย
สวัสดีครับเร็ว
นู่นน่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
นู่นน่ะขอกระโดดหน่อย
ขอบคุณครับ